สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ทาง ผู้เข้าร่วมทางนี้ แล้วก็ผู้เข้าร่วมทางออนไลน์อะค่ะ ก็ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ ก็ มีความยินดีนะคะ ที่จะเข้าเข้าร่วมในการเสวนาวันนี้นะคะ เพราะว่าก็ต้องบอกว่าตอนนี้ถนนทุกสายนะคะ ก็มุ่งมาที่ภาคเกษตรนะคะ ก็เพราะว่าใน เอ็น ดี ซี เอ็น ดี ซี ฉบับใหม่ที่เราส่งให้ ยู เอ็น ซี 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 นะคะ ก็มีการ นำภาคเกษตรมาอยู่ใน ในส่วนมีส่วนของการลดก๊าซด้วยนะคะ ก่อนอื่นดิฉันขอเริ่มด้วยสไลด์นี้นะคะ ก็ที่มาที่ไปก็คือว่าเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะคะ ก็ได้มีการไปลงพื้นที่เนาะ ก็ติดตามเรื่องสถานการณ์การปรับเปลี่ยน พื้นที่เกษตรที่ไม่เหมาะสมของเกษตรกร ก็ไปเจอท่านนี้นะคะ คือท่านพ่อคำพ่อคำเดืองภาษีนะคะ ท่านอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านก็บอกว่าเมื่อประมาณสัก ก่อนหน้านี้ทาง ยู เอ็น ดี พี นะคะ ก็ให้ท่านมาพูดว่าถ้ามีโจทย์ว่าถ้ามีเวลาเหลืออยู่บนโลกนี้สามนาทีท่านจะทำอะไร ท่านก็บอกว่าท่านขอปลูกต้นไม้ละกัน เพราะว่า สามนาทีเนี่ยให้ท่านไปทำอะไรอย่างอื่น ก็ดูแล้วจะไม่มีประโยชน์กับ คนส่วนรวมเนาะ ท่านบอกว่าขอขอปลูกต้นไม้ละกันสามนาทีเนี่ยหยิบต้นไม้มาปลูกคิดว่าทัน แล้วก็หมดเวลาสามนาทีถึงท่านจะจากไปแล้วเนี่ยต้นไม้ของท่านเนี่ยยังประโยชน์ให้กับคน ส่วนใหญ่ก็คือยังประโยชน์ให้คนทุกคนบนโลกใบนี้ไปอีกเป็นร้อยๆปีนะคะ ก็เลยขออนุญาตเริ่มจากสไลด์ของท่านนะคะ ค่ะ ก็การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศคืออะไรนะคะ ก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็มีการให้นิยามจากสองแหล่งนะคะ ก็คือทางอนุสัญญาสหประชาชาติ แล้วก็คณะกรรมการก็คือ ระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ หรือ ไอ พี ซี ซี ก็ให้ความเห็นว่าก็ให้นิยามว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยเป็นการเปลี่ยนที่พิสูจน์ได้ ในทางสถิตินะคะ จากภาวะปกติที่เกิดจากการความแปรปรวนตามธรรมชาติ แล้วก็มี การกระทำของมนุษย์นะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าจากค่าที่สังเกตได้นะคะ ก็มันมีค่าที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ โดยที่การถ้าเราปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเนี่ย มันก็ยังคงอยู่ที่เส้นศูนย์คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนนี้อันนี้เป็นสถิติ สูงสุดต่ำสุดของประเทศไทย เรามองแบบนี้เรารู้สึกว่าเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงนะคะ เรา ลองขยายสเกลอีกนิดนึงก็จะเห็นว่าอุณหภูมิต่ำสุดและสูงสุดของประเทศไทยเนี่ยมันมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ การเรือนกระจกหรือภาวะโลกร้อนเป็นยังไง ก็ให้นึกก็ เราเราเราลองนึกถึงว่าถ้าเราห่มผ้าห่มอะค่ะ ถ้ามันผ้าห่มอุ่นๆอะ นอนเปิดแอร์ห่มห่มห่มชั้นเดียวอาจจะรู้สึกสบายๆเนาะ แต่ถ้าเราเพิ่มระดับของผ้าห่มเป็นสามผืนสี่ผืนห้าผืนเราต้องร้อนขึ้นแน่นอนนะคะฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ ก็ถ้าเรามีก๊าซเรือนกระจกอยู่ในชั้นบรรยากาศมากเกินไป การระบายความร้อนจากโลกไปอ่ะมันก็จะทำได้ไม่ดี ในที่สุดโลกเราก็จะร้อนขึ้นร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ จะขอเล่าที่มาที่ไปหรือความเป็นมาของในเรื่องของ climate change กับกับไทม์ไลน์ในการพัฒนากฎกติกานะโลกนะคะด้านการเกิดก๊าซเรือนกระจกอะค่ะก็ต้องเริ่มจากปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะคะก็จริงๆถ้าย้อนกลับไปนั้นปี หนึ่งเก้าแปดแปด เนี่ยทาง ยู เอ็น อี พี หรือองค์การสิ่งแวดล้อมแห่ง องค์การสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาตินะคะก็ร่วมกับ องค์การอุตุนิยมวิทยานะคะก็มีการก่อตั้ง ไอ พี ซี ซี ก็คือ Intergovernment Panel on Climate Change นะคะก็มีมีหน้าที่ในการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเลยนะคะโดยในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย ไอ พี ซี ซี ก็มีรายงานบอกว่า โลกของเราเนี่ยร้อนขึ้นจากกิจกรรมของมนุษย์ของมนุษย์นะคะ จากนั้นนะคะปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ก็เลยมีการรับรองอนุมีการรับรองอนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ จากนั้นในปีซึ่งซึ่งหลังจากมีการรับรองในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เนี่ยประเทศไทยอะค่ะก็ได้เข้าให้สัตยาบันในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะ พอมาปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จากการหรือหรือในช่วงของขอบสามนะคะก็จะมีการรับรองพิธีสารโตเกียวทำไมต้องมีพิธีสารโตเกียวก็ต้องบอกว่าในช่วงแรกในช่วงแรกเนี่ยค่ะ หลังจากที่มีการรับรองอนุสัญญา ยู เอ็น เอฟ ซี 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 แล้วเนี่ยในทุกประเทศก็จะต้องมีการส่งเรียกว่า National Communication นะคะของประเทศ ในนั้นก็จะมีการรายงานว่าประเทศเราได้ทำอะไรกันได้ได้ดำเนินการอะไรไปบ้างเพื่อที่จะลดก๊าซเรือนกระจกนะคะแต่ปรากฏว่าเมื่อดูในการดูรายงาน เอ็น ซี แล้วก็เห็นว่าแต่แต่ละประเทศเนี่ยยังมีเรียกว่าระดับการดำเนินงานเนาะที่ยังไม่เพียงพอที่จะควบคุมอุณหภูมิของโลกใบนี้ได้นะคะก็เป็นที่มาของพิธีสารโตกิพิธีสารเกียวโตนะคะที่มีการประชุมในขอบสามนะคะหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะพิธีสาระสำคัญก็คือ กำหนดให้ประเทศในกลุ่ม Annex หนึ่งนะคะมีการต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงนะคะในขณะที่ประเทศนอก Annex อย่างประเทศไทยเนี่ยหรือประเทศกำลังพัฒนาเนี่ย ก็ยังไม่มีผลในการบังคับว่าเราจะต้องมีการลดก๊าซนะคะ พอต่อมาใน บาหลี Action Plan หรือบาหลี Roadmap นะคะอันนี้ก็จะมีการให้ สาระสำคัญของบาหลี Roadmap เนี่ยตอนอันนี้ก็คือมีการเสนอให้ประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศที่อยู่นอก Annex หนึ่งเนี่ย เริ่มจัดส่งเป้าหมายเริ่มมีเป้าหมายในการลดก๊าซที่เหมาะสมที่เรียกว่า NAMA หลายๆท่านคงได้ยินคำว่า NAMA เนาะก็คือ National Appropriate Mitigation Action ก็คือการลดก๊าซที่เหมาะสมของประเทศนะคะซึ่งพอ ในปีต่อมาในปี สองพันสิบ หรือเป็นแคนคูการประชุมรอบแคนคูนนะคะ ตอน Cancun Agreement ก็จะมีเรื่องของการกำหนดเป้าหมายของโลกว่า เราจะต้องร่วมกันในการพยายามที่จะไม่ให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงเกิน สอง องศาเซลเซียส และถ้าจะดียิ่งไปกว่านั้นคือเราต้องเพิ่มความมุ่งมั่นที่จะไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ อันนี้ก็เกิดขึ้นที่ ขอบ สิบหก นะคะ แล้วก็มีการกระตุ้นให้ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยจัดส่งเป้าหมายการลดก๊าซภายใต้นามาคือความการลดก๊าซที่เหมาะสมของประเทศนะคะ โดยในประเทศในขอบ สิบแปด ปี สองพันสิบแปด นะคะ ประเทศกำลังพัฒนา ห้าสิบแปด ประเทศก็มีการยื่นนะคะ นามารวมทั้งประเทศไทยก็จะมีส่วนประเทศไทยเนี่ยเรามีการยื่นนามาในขอบ ยี่สิบ นะคะ ซึ่งในสาระสำคัญของขอบ ยี่สิบ ที่เราเอ่อไม่ใช่ค่ะในสาระสำคัญของตัวนามาที่ประเทศไทยยื่นไปให้กับ ยู เอ็น เอฟ ซี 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 นะคะ ก็จะเป็นการลดก๊าซที่เหมาะสมโดยเป็นการลดก๊าซใน sector ของพลังงานแล้วก็การขนส่งลงนะคะว่าประเทศไทยจะลดก๊าซที่ เจ็ดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก บี เอ ยู บี เอ ยู ก็ย่อมาจาก Business as usual นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายในสไลด์ต่อไปว่ามันคืออะไรนะคะ จากนั้นในขอบ อ่า ตัวตัวนามาสเนี่ยค่ะ มันจะมีเป้าหมายนะคะ การลดก๊าซอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ พอจากนั้นปี สองพันสิบห้า มันจะมีก็จะมี Paris Agreement นะคะ ก็คือการเป้าหมายของโลกที่ไม่เกิน สอง องศาเซลสององศาเซลเซียสนะคะ อันที่สองก็คือเพิ่มความสามารถในการปรับตัว อันที่สามคือเป็นเรื่องของการ สนับสนุนเงินทุนสำหรับประเทศกำลังพัฒนานะคะ จาก อันนี้นะคะจะขออนุญาต ขยายความของตัวนามาแล้วก็ตัว บี เอ ยู นะคะว่า ภายใต้การความตกลงปารีสเนี่ยค่ะที่เรา ขออนุญาตฝั่งซ้ายนามาก่อนละกันนะคะ ซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบว่าประเทศไทยเนี่ยเราจะต้องมีการลดก๊าซเขาเรียกว่าที่ตอนเราจะต้องมีการ ลดก๊าซเนาะด้วยความแบบตามความสมัครใจตามความเหมาะสมของประเทศเนี่ยค่ะหรือนามาเนี่ยตอนนั้นเราไป ตั้งเราตั้งไว้ว่าประเทศไทยเนี่ย จะลดเรามีเป้าหมายว่าเราจะลดก๊าซที่ เจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะภายในปี สองพัน สองพันยี่สิบ จาก บี เอ ยู บี เอ ยู หมายความว่า อย่างกรณีนี้นะคะอาจจะจะให้ดูอันนี้ก่อนนะคะเป็นความเข้าใจว่า บี เอ ยู หมายถึงอะไร บี เอ ยู ก็หมายถึง Business as usual as usual ถ้าเกิดเราดูด้านขวาของกราฟนะคะที่บอกว่า บี เอ ยู ห้าห้าห้า คืออะไร บี เอ ยู ห้าห้าห้า ก็คือการประมาณการค่ะว่าในปี สองพันสามสิบ ถ้าประเทศไทยเนี่ย ไม่มีการดำเนินมาตรการเรื่องการลดก๊าซใดๆเลยเนี่ยเราจะปล่อยก๊าซที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านตัน นะคะแต่ว่าในตัวของเอ่อในตัวของ ตัวตัวตัวของนาม่านะคะมีเรามีการกำหนดว่าเรามีการยื่นไปว่าเราจะมีการลดก๊าซที่เหมาะสมนะคะที่ เจ็ดถึงสิบห้า เจ็ดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะเป็นรูปซ้ายมือด้านล่างต้องขออภัยที่รูปมันเล็กไปนิดนึงนะคะ อ่าซึ่งในปี สองศูนย์ สองศูนย์สองศูนย์ นะคะภาคพลังงานและการขนส่งเนี่ยสามารถลดลดก๊าซเรือนกระจกได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก บี เอ ยู นะคะ ทีนี้จากความตกลงปารีสประเทศไทยต้องทำอะไรบ้างนะคะก็คือหลังจาก สองพันสามสิบ เนี่ยมันก็จะเข้าสู่เฟสของความตกลงปารีสก็คือ ทุกประเทศจะต้องยื่นนะคะต้องยื่นต้องยื่น เอ็น ดี ซี ก็คือการมีส่วนร่วมที่ประเทศกำหนดนะคะในในตอนแรกประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง คศสองพันสิบห้า ประเทศไทยก็ยื่นไปว่า เราเนี่ยตั้งเป้าการลดก๊าซเรือนกระจกของเราจากทุกภาคส่วนลงที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะภายในปี สองพันสามสิบ อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นภาพแบบนี้นะคะที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจาก บี เอ ยู บี เอ ยู ในปี สองพันสามสิบ เราคาดหมายว่าเราจะปล่อยที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านตันนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราลดมาลงไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านตัน เราก็จะปล่อยแค่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านตัน แต่ว่าในขอบ ยี่สิบหก อย่างที่เมื่อเมื่อสักครู่นี้นะคะ ท่านคณบดีก็ได้ก็ได้เรียนให้ทราบว่า เรียนให้ทุกท่านทราบว่า เราเนี่ยไปเรียกว่าเพิ่มนะเพิ่มความท้าทายของเราจาก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยแบ่งเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะเป็นการดำเนินงานภายในอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการดำเนินงานหากเราได้มีการสนับสนุนได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เป้าหมายของเราที่ เอ็น ดี ซี สองพันสามสิบ เนี่ยมันจะไม่ใช่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านตันเราจะเรามีการตั้งเป้าว่าเราจะปล่อยเพียงแค่ สามร้อยสามสิบสาม ล้านตันนั่นหมายความว่า ทุกภาคส่วนจะต้องมีส่วนร่วมในการช่วยการลดก๊าซทั้งหมดเนี่ย สองร้อยยี่สิบสอง ล้านตันนะคะแต่พอดีพอดีวิทยากรหาภาพที่สองร้อยยี่สิบสอง ล้านตันไม่เจอวิทยากรเลยเอาภาพ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านตันซึ่งเป็นเป้าหมายเก่ามานะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นจากขอบผลจากขอบ ยี่สิบหก เนาะ ค่ะทีนี้ เรามาโฟกัสถึงภาคเกษตรค่ะ อย่างที่ท่านคณบดีเรียนเนาะว่าเรามีหนึ่งหนึ่งในหัวข้อสัมมนาวันนี้เรากำลังมองไปที่ตัว Carbon Neutrality ใช่ไหมคะกับตัว Net Zero Emission แต่ว่าอย่าลืมว่าภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ยเรายังมีภาเรายังมีภาระของเราเนาะเรายังมี commitment ว่า เออเรายังมี ภาคเราจะต้องช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจกลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในภาพรวมของทุก sector นะคะ ซึ่งอันนี้เองอะค่ะจาก จากการเขาเรียกว่าการกระจายแล้วกันเนาะการเพิ่มเขาเรียกว่าการกระจายหรือให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการลดก๊าซหรือแบบ economy wide เนี่ย ภาคเกษตรทางสำนักนโยบายและแผนพัฒนาสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะก็มีการกำหนดเป้าให้ภาคเกษตรว่า ภาคเกษตรนะในฐานะที่คุณเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามามีการส่วนร่วมในการลดก๊าซเนี่ยเราขอกำหนดขอเราขอยื่นเป้าหมายให้คุณที่ สองจุดหก ล้านตันได้ไหมนะคะซึ่งถ้าจากภาพนี้ ทุกๆท่านก็จะเห็นว่าใน เอ็น ดี ซี ฉบับที่หนึ่งเนาะเรายังไม่มีการระบุเป้าหมายหรือยังเรายังไม่มีการนำนับรวมภาคเกษตรเข้ามามีส่วนร่วมในการลดก๊าซหรือว่าจะเป็นตัว ตัว เอ่อ เอ็น ดี ซี ฉบับปรับปรุงครั้งที่หนึ่งเนี่ยค่ะเราก็ยังคงคงเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่มีจนกระทั่งมาขอบยี่สิบหกนะคะก็คือเราจะต้อง เพิ่มจาก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าภาคเกษตรไม่ช่วยสงสัย เอ็น ดี ซี ของเราคงจะไม่ถึงนะคะสผก็เลยกรุณาแจกเป้าให้เราไปที่ สองจุดหก ล้านตัน โดย ตัว ส่วนในตัวของ Carbon Neutrality สองพันห้าสิบ เนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าภาคเกษตรก็จะมีการปล่อยก๊าซเนาะก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ Carbon Neutrality เราจะนับเฉพาะแค่ตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเดียวนะคะในขณะที่ตัว Net Zero Emission คือ สองพันหกสิบห้า เนี่ยเราจะนับรวมทุกก๊าซก็รวมทั้งภาคเกษตรก็จะมีทั้งมีเทนแล้วก็ไนตรัสออกไซด์นะคะตัวนี้เป็นเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของตัวตัว เอ่อเขาเรียกว่า Carbon Neutrality นะคะก็อ่าก็อันนี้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 การปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยก่อนนะคะการปล่อยก๊าซในการแบ่ง sector ของภายใต้ ไอ พี ซี ซี นะคะตามคู่มือการการการทำ inventory นะคะหรือการทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกเราจะแบ่งได้เป็นห้า sector นะคะก็คือ สีเขียวข้างล่างเป็นภาคป่าไม้นะคะสีแดงเป็นภาคพลังงานสีเหลืองเป็นภาคเกษตรสีม่วงเป็นภาคของเสีย สีฟ้าเป็นเรื่องเป็นภาคของอุตสาหกรรมและการขนส่งนะคะ โดยเราก็จะเห็นว่าภาคส่วนที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากสุดก็เป็นภาคพลังงานเนาะรองมาก็เป็นภาคเกษตรส่วนภาคที่มีการดูดกลับอย่างเดียวก็คือเป็นภาคของของป่าไม้นะคะ ตอนนี้การที่จะบรรลุ Net Zero Emission ก็คือ สิ่งที่การปล่อยมันเท่ากับการกักเก็บ ของประเทศนะคะอันนี้เมื่อแบ่งดูเป็น pie chart ก็จะเห็นในชาร์ตว่าภาคเกษตรเราปล่อยก๊าซเป็นอันดับที่สองเนาะก็ประมาณสัก เอ่อสิบประมาณ สิบห้าถึงสิบเก้า อ่าถ้าเอาด้านขวามือซึ่งเป็นปีล่าปีเป็นการเก็บตัว inventory ปี สองพันสิบแปด ก็ภาคเกษตรก็ปล่อยอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแหล่งปล่อยก๊าซของภาคเกษตรมีอะไรบ้างก็ตามรูปเลยนะคะก็คืออันนี้แบ่งตามของ ไอ พี ซี ซี Guideline นะคะก็มีการ การหมักในระบบย่อยอาหารของสัตว์การจัดการมูลสัตว์การเผาชีวมวลการใส่ปุ๋ยการใช้ปุ๋ยนะคะ แล้วก็การเผาเอ่อแล้วก็การปลูกข้าวทีนี้ถามว่าถ้าเรามาแบ่งมามาโฟกัสซิเราลองขยายของภาคเกษตรดูซิว่าเอ๊ะอะไรนะคือแหล่งปล่อยก๊าซที่ใหญ่ที่สุดของภาคเกษตรนะคะเราก็จะเป็นได้อันนี้ค่ะว่า ครึ่งหนึ่งนะคะของแหล่งปล่อยก๊าซภาคเกษตรก็คือมาจากการปลูกข้าวคือขั้นตอนของการขังน้ำนะคะรองลงมาก็จะเป็นเรื่องระบบหมัก ในระบบการหมักในระบบย่อยอาหารของสัตว์ก็จะเป็นพวกสัตว์เคี้ยวเอื้องนะคะวัว โคกระบือแพะแกะนะคะแล้วก็มีการปล่อยการปล่อยไนตรัสออกไซด์ที่มาจากการใช้ปุ๋ยในการทางดินนะคะอันนี้ท่านสามารถไป รายละเอียดของอันนี้ท่านสามารถไปโหลดได้ตัวตัว เอ็น ซี ที่เรามีการยื่นให้ ยู เอ็น ทริปเปิล ซี นะคะก็มีทั้ง บี ยู อาร์ แล้วก็ตัว เอ็น ซี นะคะ สำหรับภาคเกษตรกับภารกิจความเป็นกลางทางคาร์บอนต้องเรียนให้ทราบว่าจริงๆแล้วภาคเกษตรเนี่ยปล่อยคาร์บอนไม่ได้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นในการตัวคาร์บอนสำหรับภาคเกษตรเนี่ยเราก็จะถูกกำหนดไว้ให้ว่าในปี สองพันห้าสิบ เราจะปล่อยคาร์บอนได้ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ล้านตันจาก หนึ่งจุดสี่ ล้านตันนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นของ Net Zero Emission ก็จะเห็นว่าภาคเกษตรเนี่ยจะต้องมีภารกิจเนาะในการที่จะต้องลดก๊าซตัวรวมของทุกก๊าซเลยนะคะ จาก จากที่ปล่อยอยู่ในในณปัจจุบันเหลือแค่ไม่เกิน สี่สิบเอ็ด ล้านตันนะคะต้องบอกว่า จะเป็นการลักษณะที่อนุญาตให้ปล่อยนะว่าเราจะปล่อยได้เท่านี้เราจะมีโควต้าของการปล่อย สี่สิบเอ็ด ล้านตันเพราะว่ารวมทุก sector เนี่ยเราจะปล่อยได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านตันเท่ากับความสามารถในการดูดซับของภาคป่าไม้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านตันนะคะ สำหรับอันนี้เป็นโครงสร้างการทำงานของระดับคณะคณะที่เป็นระดับชาติฝั่งซ้ายและของเกษตรเป็นฝั่งขวานะคะก็จะเห็นได้ว่า ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีคณะทำงานการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาตินะคะตอนนี้ก็จะเป็นท่านประวิตรนะคะท่านรองนายกประวิตรเป็นเป็นเป็นประธานมีคณะอนุกรรมการทั้งหมด เจ็ดคณะนะคะซึ่งห้าคณะเนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เข้าไปมีเป็นผู้แทนอยู่ในคณะอนุกรรมการด้วยนะคะ ส่วนฝั่งฝั่งขวาเนี่ยการขับเคลื่อน การดำเนินงานงานด้านการเปลี่ยนแปลง ด้าน climate change ก็จะเป็น ของเกษตรก็จะเป็น ฝั่งขวามือนะคะเรามีคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งมี ท่านรองปลัดเป็นประธานนะคะภายใต้คณะอนุจะมีคณะทำงานสองคณะคณะหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการจัดทำแผนปฏิบัติงานติดตามประเมินผลอีกคณะหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการลดก๊าซโดยตรงและรวมทั้งการจัดทำ inventory หรือจะทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกภาคเกษตรนะคะ ตอนนี้ภาคเกษตรของเรา มีแผนตัว climate change ฉบับใหม่นะคะเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทดแทนแผนแผนเก่าซึ่งได้หมดอายุไปเมื่อปีปีที่แล้ว หมดอายุปีหมดอายุปีนี้นะคะแล้วก็กำลังจะมีแผนใหม่ในปีหน้า ซึ่งในการพัฒนาแผนเกษตรเนี่ยเราก็ได้ใช้เราก็ใช้ในตัวของไอตัว ซี เอส เอ หรือ Climate Smart Agriculture Agriculture ร่วมกับเกษตรแม่นยำของเรานะคะ เป็นตัวเรียกได้ว่าเป็นคอเนาะในการพัฒนาแผนซึ่งอันนี้ต้องขอบพระคุณทางท่านอาจารย์ วิษณุเนาะแล้วก็ทีมทางทางเศรษฐศาสตร์ประยุกต์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะที่ช่วยเราในการพัฒนาแผนตัวนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งถ้าเกี่ยวข้องกับในประเด็นในวันนี้ก็ต้องเป็นประเด็นพัฒนาการที่ประเด็นพัฒนาที่สองเนาะก็คือการมีส่วนร่วมในการลดก๊าซเรือนกระจกซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่แผนของเราจะมีการตั้งเป้าหมายของการลดก๊าซนะคะมีการกำหนดตัวเลขว่าเราจะลดก๊าซที่เท่าไหร่แต่เนื่องจากตอนนี้นะคะแต่เป้าหมายมันยังยังเป็น ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการหารือเพื่อกำหนดตัวเลขที่เหมาะสมนะคะว่าภายในแผนนี้เราจะลดก๊าซเท่าไหร่แต่เราอย่าลืมว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยเรามีเป้าหมายอยู่ที่ สองจุดหก ล้านตันนะคะแต่อย่างไรก็ดี สองจุดหก ล้านตันก็ต้องบอกว่าอันนี้มันอยู่ภายใต้ของการดำเนินการด้วยตัวเองกับการดำเนินงานหากมีการสนับสนุนของต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ยังมีความสามารถขยับตัวเลขเป้าหมายให้มันมีความเหมาะสมกับศักยภาพของภาคเกษตรจริงๆในการดำเนินงานนะคะ อ่าอันนี้ถ้าเราเอาตัวแหล่งปล่อยก๊าซมาคลี่ให้ดูนะคะว่ามันเกิดจากอะไรบ้างนะคะว่า แหล่งปล่อยก๊าซตาม ไอ พี ซี ซี อันนี้จะขออนุญาตเป็นแหล่งใหญ่ๆนะคะว่าตอนนี้ภาคเกษตรหรือกระทรวงเกษตรเราได้ดำเนินการอะไรบ้างนะคะในส่วนซ้ายมือสองกล่องซึ่งเป็นเกี่ยวข้องกับปศุสัตว์นะคะเราก็มีโครงการเรื่องโครงการสินค้าปศุสัตว์นะคะหรือการดำเนินการเรื่องการจัดทำน้ำเสียปศุสัตว์นะคะหรือว่าการพัฒนา คุณภาพอาหารสัตว์เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างในเรื่องของการจัดทำของกระทรวงเกษตรเราไม่ได้เราเราไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องการลดก๊าซเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะแต่เรามุ่งเน้นในเรื่องของเรื่องของ productivity เรื่องของการลดต้นทุนหรืออย่างอันซ้ายด้านซ้ายของปศุสัตว์เนี่ยท่านคงสังเกตว่าสมัยก่อนฟาร์มปศุสัตว์เนาะก็จะปล่อยเลี้ยงกันไปน้ำเสียก็จะเป็นส่งกลิ่นรบกวนเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อมนะคะหรือลดปัญหาความขัดแย้งกับชุมชน แล้วก็เอาระบบใส่ระบบเข้าไปเพราะฉะนั้นไอ้ระบบน้ำเสียที่จะปล่อยสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็ถูกจัดการนะคะก๊าซที่เกิดขึ้นก๊าซที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็สามารถเอามาทำเป็นก๊าซชีวภาพเหมือนก๊าซหุงต้ม หรือถ้าเราต่อระบบไม่มากกว่านั้นมันก็สามารถเอาก๊าซหุงเอาตัวก๊าซชีวภาพเนี่ยเป็นผลิตเป็นความร้อนแล้วเอาตัวความร้อนเนี่ยเป็นเป็นผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยสำหรับฟาร์มใหญ่นะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะนอกจากที่จะจัดการปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมได้แล้วเนี่ยทางฟาร์มเราทางฟาร์มเองก็จะได้รับประโยชน์จากการที่มีค่าไฟที่ถูกที่ถูกลงนะคะหรือด้านขวามือก็จะเป็นเรื่องของพืชเนาะก็จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนการผลิตเพื่อลดก๊าซเรือนกระจกนะคะก็อย่างเช่นอ่ะการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะคะซึ่งขณะนี้นะคะกรมพัฒนาที่ดินก็มีแอปพลิเคชันเนาะรู้จริงพืชดินปุ๋ยค่ะท่านสามารถไปโหลดได้นะคะก็เป็นการใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมคือถ้าเรา ใช้ปุ๋ยมากเกินความจำเป็น นอกจากที่จะกระทบต้นทุนแล้วเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งคือมันการปุ๋ยเนี่ยมันก็ปล่อยโดยเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจนมันจะเป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการดำเนินการเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ได้มุ่งเน้นในอดีตเราไม่ได้มุ่งเน้นในการลดก๊าซเรือนกระจกแต่เรามุ่งเน้นในการลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรแล้วก็เพิ่ม productivity นะคะ หรือการใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการผลิตข้าวแบบ เปียกสลับแห้งอย่างเงี้ยนะคะก็เดิมทีก็มุ่งเน้นเพื่อที่ว่าปกติการทำนาเราใช้น้ำเยอะถูกไหมคะการทำไงให้น้ำใช้น้ำแบบมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นทางเรื่องหนึ่งก็คือการทำนาแบบเปียกสลับแห้งคุณจะสามารถลดน้ำลดการสูบน้ำเข้านาได้นอกจากคุณลดการใช้น้ำโดย ที่มากเกินไปแล้วเนี่ยคุณยังสามารถลดต้นทุนในการสูบน้ำเข้านาต้นข้าวก็แข็งแรงลดการใช้ปุ๋ยปุ๋ยที่ใช้ไปก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยรวมก็จะเป็นการลดต้นทุนไปด้วยนะคะ หรือโครงการหยุดเผาในพื้นที่เกษตรอันนี้ก็ดำเนินการเพื่อว่าการเผามันเกิดผลกระทบโดยเฉพาะมลพิษที่กระทบต่อนอกจากสิ่งแวดล้อมก็คือกระทบต่อสุขภาพถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการดำเนินงานเนี่ยมันนอกจากหยุดยดลด ปัญหามลพิษและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยหรือสุขภาพแล้วเนี่ย ก็การหยุดเผามันก็จะเป็นการลดค่ะลดก๊าซเรือนกระจกด้วยนะคะ ค่ะอันนี้ก็ เป็นตัวอย่างนะคะจากมาตรการภาคปศุสัตว์นะคะก็พบ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะแล้วก็ทางสสก สผ อบกนะคะแล้วก็ร่วมกับกรมปศุสัตว์ก็มีการหารือกันเนาะในการที่จะเนื่องจากฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยบางฟาร์มเนี่ยมันยังไม่ได้อยู่ในระบบของการจัดการมูลสัตว์ที่ดีเพราะฉะนั้นนะคะฟาร์มที่ยังไม่ได้ถูกจัดการเนี่ยเราถือว่าเป็นฟาร์มที่มีศักยภาพในการเอามาคิดเพื่อในการลดก๊าซเรือนกระจกเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายของประเทศนะคะ หรืออ่ะตอนนี้ก็มีคนถามว่าถ้าเราไม่ทำได้ไหมเราเราไม่ทำได้ไหมเราไม่ลดก๊าซได้ไหมก็ในเมื่อมันก็ไม่ได้เป็นข้อสัญญาผูกพันหรือมีบทลงโทษถ้าเราจะไม่ทำ ก็ต้องบอกว่าถ้าเราไม่ทำในเรื่องของการลดก๊าซนะคะมันไม่ได้มีเรื่องมันไม่ได้จบอยู่แค่นั้นอย่างเดียวอย่าลืมว่าโลกของเราเขาพูดกันถึงเรื่องนี้เราในฐานะประเทศไทยเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะถ้าเราดูวิวัฒนาการในเรื่องของ trade barrier ต่างๆที่มีเข้ามาเราจะเห็นว่าในอดีตย้อนไปหลายๆสิบปีเนี่ยอุปสรรคทางการค้าเราอยู่ที่เรื่องของภาษีถูกไหมคะ หลังจากนั้นนะอุปสรรคทางภาษีมันจะค่อยๆลดบทบาทน้อยลงจนกระทั่งเข้าสู่เรื่องของเรื่องของอ่าเรื่องของ อ่า sanitary sanitary แล้วก็ phytosanitary ก็คือเรื่องของสุขอนามัยนะคะว่าอ่าพอถ้าคุณลดภาษีได้คุณก็ต้องมาเจอด่านของสุขอนามัยสารตกค้างคุณต้องไม่เกินเท่านั้นไม่งั้นจะกระทบต่อสุขภาพของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่มีความเจริญอย่างเช่นแถวยุโรปหรือแถวอเมริกาถูกไหมคะแต่เนื่องจากว่าผู้ผู้ส่งออกของเราเก่งมากเลยค่ะก็สามารถดำเนินการทุกอย่างแล้วก็ให้ ได้ตามที่ประเทศนำเข้าต้องการนะคะ ตอนหลังเราจะเห็นว่ามาตรการต่างๆเนี่ยมันเริ่มเข้ามาในเรื่องของมาตรการที่ไม่ใช่ภาษี แล้วก็ไม่ใช่เรื่องเรื่องของสุขอนามัยแล้ว มันจะเป็นมาตรการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการการปรับคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดนของ อี ยู เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็จะทำในสินค้าห้ากลุ่มแรกอยู่ แล้วก็มีการ แล้วก็จะพยายามเขามีแนวโน้มที่จะพยายาม มีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มในสินค้ากลุ่มอื่นๆนะคะ หรือในเรื่องของ deforestation สินค้าของคุณจะต้องไม่เกิดจากการทำลายป่านะคะ หรือปฏิญาตอนนี้ก็คือของอเมริกาเองก็มีการริเริ่มเรื่องปฏิญญามีเทนโลกนะคะ โดยเฉพาะประเทศเราเนี่ยจริงๆเราถูกจีบให้เข้าไอตัวปฏิญญาปฏิญญามีเทนโลกเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่เรา เราเป็นประเทศกำลังพัฒนาเนาะเราต้องการกำลังความปรับตัวและจริงๆแล้วประเทศไทยเราก็มีส่วนร่วมในการลดก๊าซตามเป้าหมาย เอ็น ดี ซี แล้วก็ long term ก็คือตัว carbon neutrality แล้วก็ net zero emission อยู่แล้วนะคะ อีกอันนึงก็คืออันนี้จะกระทบของทางด้าน ทางด้านกับทางด้านเอกชนโดยตรงนะคะ ก็คือ Science Based Target ก็คือการกำหนดเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกที่สอดคล้องกับเป้าหมายของข้อตกลงปารีสนะคะ บนพื้นฐานของ Climate Science นะคะ ซึ่งมีเป้าหมายในการ คือไปจำกัดอุณหภูมิไม่ให้โลกเกิน สอง องศา พูดง่ายๆว่า ในตอนนี้คิดว่าในองค์กรใหญ่ๆนะคะ ก็หลายๆ องค์กรก็เข้าร่วมกับ Science Based Target ในการกำหนดว่าองค์กรของเราจะสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้เท่าไหร่ ซึ่ง ตอนนี้ค่ะ อย่างไฮเปอร์มาร์เก็ตที่สำคัญหรือ ประเทศผู้นำเข้าที่สำคัญเนี่ยเขาก็เข้าร่วมใน Science Based Target แล้วนะคะ โดยเฉพาะของของ Walmart นะคะ ถ้าทุกคนได้ไปดูของทาง ซี อี โอ ท่านพูดถึงนะคะ ท่านก็บอกว่า ในของ Walmart เนี่ยเราจะมองว่าผู้ผลิตและผู้ส่งออกที่ขายสินค้าเนี่ยนะคะ ก็จะถูกเป้ากำหนดเป้าหมายให้ลดก๊าซเรือนกระจกในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของ supply chain เพราะฉะนั้นเราส่งเราประเทศผู้ผลิตสินค้าเกษตรแล้วก็ส่งออกไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศเราในกระทรวงเกษตร ซึ่งดูแลสินค้าเกษตร ซึ่งซึ่งเป็นต้นน้ำนะคะของการส่งออก การที่เราจะไม่ขยับอะไรเลย หรือเราจะไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราก็คิดว่า มันอาจจะกระทบความสามารถของการแข่งขันของเราหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ทำอะไรเลย เท่ากับว่าเรากำลังปล่อยให้ประเทศอื่นเขาเดินหน้าแซงเราไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ในส่วนของดิฉันก็จะจบเพียงเท่านี้ค่ะ ก็หากท่านมีคำถามอะไรก็เดี๋ยวจะขออนุญาตไปตอบในช่วงของ sector ถามตอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ